สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะก็อยู่กันที่ช่องรถบรรทุกสี่ล้อไม่ติดเวลานะคะ วินัยออโต้คาร์แจนนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ จะเป็นคลิปแรกของช่องเราเลยนะคะ เราจะพาทุกคนนะคะมาดู รถมาดูที่เต็นท์รถของเราเนี่ยคร่าวๆกันก่อนนะคะว่ามีอะไรแบบไหนน่าสนใจบ้าง ก็ไปดูกันเลยค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะทุกคนเต็นท์ของเราเนี่ยมีรถใหม่ทยอยกันเข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรถกันคร่าวๆก่อนนะคะ นี่เลยนะคะ ก็เต็นท์รถของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นตู้เป็นสองแถวเป็นคอกนะคะ มีให้เลือกมากมายหลายแบบเลยนะคะ จะทยอยกันเข้ามาเรื่อยๆตลอดเลยนะคะ รับรองว่ามีให้เลือกเยอะถูกใจแน่นอนค่ะ แล้วก็หากลูกค้านะคะมีสเปคแบบไหนสามารถแบบเลือกกันได้เองเลยนะคะ ไม่ว่าจะแบบเปลี่ยนคอกเป็นตู้หรือว่าจะเป็นท้ายลิฟต์อะไรประมาณนี้นะคะ ได้หมดเลย เต็นท์รถของเรานะคะทุกคนตั้งอยู่ที่เขตคลองสามวานะคะ ถนนนิมิตรใหม่ซอย 38 นะคะ ติดหน้าถนนเลยหาง่ายมากๆนะคะ อยู่โซนแถวแถวมีนบุรีเลยนะคะ หากใครสนใจนะคะ สามารถสอบถามนะคะ โทรมาสอบถามได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะจะขึ้นเบอร์ติดต่อไว้ให้เลยนะคะ หรือว่าจะ add ID Line มาสอบถามพูดคุยกันก่อนได้นะคะ และหากท่านใดนะคะ อยากจะเข้ามาชมรถสวยๆด้วยตัวเองที่เต็นท์เรานะคะ ทางเรานะคะจะขึ้น location ไว้ให้ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะใส่ลิงก์นะคะ ไว้ตรง description ไว้ให้ด้วยนะคะ ก็ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ไว้ติดตามวิดีโอใหม่ๆของเราได้ที่ช่องนี้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ